สวัสดีจ้า เช้านี้ที่ยโส อัปเดตรีวิวสวนผักกูด สวนผักกูดจากมุมบนนะนี่อยู่บนบ้าน บนบ้านชั้นสอง บนบ้านชั้นสองดูวิว วิวสวยมากข้างหลังตรงนี้คือสวนหลังบ้านที่ปลูกผักกูด ต้นกล้วยก็กำลังสวย กำลังสวยอ่ะดูวิวรอบบ้าน คือวิวสวยมาก <laughs> นี่หลังคา ก็คือตอนนี้ยังไม่มีหลังคานะกำลังจะทำหลังคา แต่ก็สามารถขึ้นมาชั้นสองได้แล้ว เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นถนน เป็นถนนหน้าบ้าน เป็นถนนหน้าบ้าน เออ ดูวิวให้ดูวิว โอ้วันนี้ก็อากาศเย็นนะเนี่ย คนดูแลสวน คนดูแลสวนเจ้าของบ้าน
หนาวหนาววันนี้
<laughs> หนาววันนี้หนาว
สิบแปดองศา
โอ้โห
สิบแปดองศาหนาว
วิว เป็นไงวิววันนี้ แต่ตรงนี้อากาศดีนะ ลมเย็นลมผ่านแบบ โอ้ แล้วลักษณะบ้านเราก็จะทำแบบเหมือนกระจกรอบบ้านเนี่ย เปิดกระจกแล้วก็ อ่า สามารถขึ้นมานั่งทานกาแฟข้างบนได้ นั่งทานข้างล่างได้ หรือไม่ก็สวนผักกูดหลังบ้านเราได้เนาะสำหรับ อ่า เช้านี้ก็อัปเดตบนบ้านก่อน <laughs> อัปเดตจากมุมสูง อัปเดตจากมุมสูง
เห็นควาย
อ่า อันนี้มีคอกควายด้วยนะ มีคอกควายด้วย ตอนนี้ควายไปอยู่ที่นา ตอนนี้นะ อ่ะ มีควายอยู่ มีควายอยู่ อยู่ไม่หมด อยู่ไม่หมด อ่า อัปเดตมุมสูงบ้าน สำหรับ อ่า เช้านี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลงไปรดน้ำต้นไม้ก่อน